แม่สบายใจเลยคือจริงนี่สั่งอย่างเดียวเว้ย มา
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
สวัสดีครับ
ไปโนะ
ไป
ลกไว้รัดผมกันเด้อ
ไปไปด้วยบ่ล่ะ
พอกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
ไปบ่ไป
ลงไปเฮ็ดเป็ดนำลงไปเฮ็ดเป็ดอยู่กับเฮือนประแทกพี่น้องเอ้ย
เอาไปของพื้นที่นำไปของพื้นที่นำ
โอ้ยย่างก่อนลุงย่างก่อนรถ
เพิ่งจะทำบัตรกระสุนเสร็จเมื่อกี้สำเร็จแล้ว
สำเร็จบ่
อืมตอนโน้ทำยางมันหายอันหนึ่งอีก เส้นหนึ่งโอ้เจ๊งเลย
อ้าว เฮ็ดแล้วจังให้มันเหีย
ไม่รู้
ขี่
ให้ไปหาดูก็ไม่กล้าไปอีก
ขี่รถมาเลยเชีย
อืม
ก็ว่าเนาะ
เนี่ยเนี่ยนะมันวิ่งมาเนี่ยอยู่กบขามนะ
ใช่ลง
มันวิ่งไปแล้วนะ
เออ
เออ
แดดออกนั่นนี่แห่งลายเด้
มันวิ่งแต่ข้างล่างเนี่ย
มันพ้นของกดเออเนาะ
อืมก็โป๊ะอืม
เมื่อวานเห็นขึ้นเอาต้นนี่แหละตัวใหญ่ได้เมื่อกี้น่ะตัวนั้นนู่นนู่นนู่นโอ้ตัวน้อยตัวเร็วเขาก็ตัดต้นมะขามไม่ทิ้งบอกทิ้งทำไม
อยู่ทางใดตะไคร้เฮ็ดอยู่ไส
จ้างมาหาป้าที่ธรรมดาเออ
ข้างบน
ไม่เป็นไร
ให้เขียนอะไรก็ได้มั่วๆชื่อภาษาอังกฤษ อืม
แล้วล่ะบ่
จำต้องจำให้ได้นะโอ้
ใส่ฝีมือแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยฮะเสร็จแล้วเนี่ย
สองตัวได้ตัวนี้หันตกนะ
อ่า
จำได้ว่าว่าหนึ่ง
นอนละเฮ็ดตัวเดียว
หึมาหันมา
พอละเฮ็ดตัวเดียวเนาะ
ไหนใช้ได้
เนี่ยนะเหนียว
ไม่มีน้ำไม่น้ำเย็นเลยใส่น้ำร้อนๆเลย
เหนียวหนึบเลยบ่
อืมภาษานี่คืออะไรเป็นอาบเหรอ
มาโทรพังน่ะกินแอลกู
อืม
ไม่ใช่สแกนอย่างนั้น
ไม่ได้ใส่มือเลย
นะอ่ะไปแล้วบอก
สบายดีพี่น้องเราสิเมื่อนะจะเรามาเข้ามา
โอ้ยโนไปไหน อืม
เจ้าเมื่ออิหยังเนาะ
ไผ
ไม่สอนนะ
เราเก็บมะม่วงให้เฉพาะเนาะ
เออ เออกินม่วง
เอาเก็บมะม่วงให้เฉพาะเอาพอจะกินส้ม
ว่าอย่าพอนะอยากกินส้มอีก
อื้อหือ
มีแนวนั้นอีก
มันหอมดี
ว่าเก็บอยากกินส้ม
ยังพอเค็มบ่อย่างนะ
พ่อคุณแม่เนาะ
อ๋อยังพอผู้เพิ่นอยู่ที่เฮือนตี
ว่าจะพอเข้มบ่
ตัวเข็มกระทุมาหา
เค็มนี่บ่แม่นยังพอต้องเป็นเป็น
อะไร พระเรียกอะไร
จัว
จัว
ฮะ
คุณเนน
เป็นนีนเป็นจัว
เอาพระเนนบ่
ดู
เนนคืออะไรจัว
จักมือบ่
อ่าเนนคือจัว
อืมพระมีเนียนเนียนกับจัวอันเดียวกัน
เออ โอ้ย
จักมือบ่ไปบวช
สิบห้า
สิบห้ามือ
ไม่เอาสงกรารเดี๋ยวนี้
นางสงกรานต์ถึงเติบกูแหละ
บ่ได้เล่นเท่ากาดครับ
ไหน โตโน่บอกไม่ได้เล่นสงกรานต์เลย
เอาท่านทางมือสงกรารเลยเอ้ยหลุด
โอ้บอกเลย
เป็ดผูบ่เนี่ย
ปุ้ยปุ้ยหนูเข้าแล้วเด้อ
เฮ็ดมาแต่เฮือนเจ้านั่นแหละ
อ้าวจำหน่ายได้แล้วโตโน่โน่จำหน่ายได้แล้วอีกแล้ว
ออกมาเล่นอยู่นอกพี่ลูกออกมาเล่นอยู่นอกพี่ยุงมา
บ่ได้มาแต่ไกลบ่
ไอเนี้ยหนูเข้ามามันก็เป็นพี่แล้วเข้า
ถ้าเอาลงมาเนี่ย
อืม
พี่กะทิเนี่ย
ไอ้ที่โตโน่ซื้อมาวันนั้นนะ
มาไว้มาไว้
ยังไม่ได้ชำแหละบ่นี่บ่เพิ่งเหรอคนแซมมันแล้วเนาะเป็ดนี่
ดูฮะทำไมไก่มันเล่น
ข้าวปีกัน
ยังอยู่
นะข้าวปีนะ
ตี้เขาบอกโตโน่อืมโตโน่ชอบแล้วบอกตี้
มันเอามันเอาพี่ใช่ไหม
ยัง
โตโน่ใส่ตี้
ยังกินแล้วยัง
เออ
กินอยู่
เห็นยังอะ
อะไรจะเด็กดีขนาดนั้น
ว่านี่เขายังบ่กิน
นั่นแหละ
กินยังเรียกนะ
บอกว่ามากินน้ำชา
เออ
พ่อ
กินน้ำโออิชิ
ไม้เฮานี่นะ
อืมเริ่มกินน้ำชาแล้วแต่โน่ว่างั้นแหละ
อืมกินแต่น้ำเปล่า
อะไรจะเป็นเด็กดีขนาดนั้น
กับน้ำปลา
อืม
กับน้ำบำรุงเลือด
นะ
ลองดมไหม
กินตายได้เนาะ
ดมพอมันเอาดินไปใส่น้ำมันเจ้า มันมันสีดำน่ะ ไก่
อืม
แล้วแล้วแล้วนี่
แกสุกแก้วแกสุก
มึงก็แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละเพราะว่ากูอยู่แปดร้อยมา
จับมา
มารีบมา
ถูถูตัวโน่เร็ว
ใช่แต่มันพอมีคนบัวเนาะ
อืมนี่แต่มันไม่ค่อยเยอะ
ตัวนั้นแห้งผิดคนหล่นมันแห้งง่ายนะตัวนั้น
อืม ตัวลุมนะ
บอก
เออ
ตัวเมียบ่ตัวนะ
ตัวผู้คือกันเลยนะ
เอาตัวผู้
ตัวผู้ใหญ่นี่เด้
เอาเลย
ผู้ใหญ่ตัวดำนะ
คล้ายมันก็บ่ตัวผู้นะ
เออผู้หญิงง่ายนะ
เออยังเหลือแต่ผู้ขาวบ่เด็ด
อ่า โตโน่จัดการเรียบร้อยบอก
ผู้นี้ง่ายง่ายกว่าหมู่นะ
เออ
ขายเป็ดผู้ใหญ่เลยไปแรกแล้วเป็ดผู้น้อยผู้ใดอยากซ้ำกับเป็ด
อืมอืม
มินนี่ก็ถึงร้อยแล้วเจ้าบะ
เออ อันนี้ว่าชื่ออันนี้นะมันจะเป็นเป็ดคอกเลยเนาะ
อืมเป็นเขาต้องได้แห้งซ้ำเป็นเป็ดนะ
ว่าบะ
อืม
นี่ขี้ขี้ออกอย่างเงี้ยโตโน่เห็นไหมอืมขี้คนบวมออกเนี่ย
ไอ C M I ใส่เหี้ยเหี้ย
ยังเท่าหิงมันบ่
อืมเราเป็นรถเท้าอะที่แกยิ่งมัน
ตัวโน่คือขายจ้ะ
อืม
จากแล้ว
ครับไปครับ
มีเงินให้นะอย่างขาย
ไม่
หาสั่งบ่
จ้ะ อย่ามันตักเตียงตัวน้อยตายหมดหรอ
มันใหญ่เกินมันทับตัวเมียตาย
เออ
ทับเตตับแตก
ตับ ตับแตก เหมือนตอนนั้นเห็นไหมน่ะตีลังกามันบ้านผมอะ
มันใหญ่เกิน
มันใหญ่เกินตัวผู้คู่กับสี่ห้ากิโลเนาะ
อืมตัวเมียบัดตัวละโล
ตัวเมียก็ ได้
กระดูกหัก
ดูหักอะไรเงี้ย
ออกบ่ไอ้
ออกแล้ว
ตาม
มาเอาออกแล้ว เอาแล้ว
คือว่ายัง
ยูโก้
ยัง
ลอกออกอีกบ่
นี่ในนี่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 ยังยัง
อย่าเข้าไปเด้อเด้อไอเว่ให้เด้ออย่าไปมีดเล่นบ่นอนอ้ายเด้อฮะ
ยัง
ฮะโตโน่เทนี่ออก น้ำเย็นๆเอามาล้างใหม่
ไอเว่สิให้เด้อฮะออกมา
มา บักอะไรนะ มันคืออยากแท้
บอกยัง
บัก
เอาไปหู
บักเติ้งดิ
มีคน
บักอะไรยังไงบักเบี้ยบอกบอกเขาเขาถนัดผมบอกว่าแน่นอนนะบอกเบียร์เลยบอกเขาเคยได้แล้วบอกผู้สาวนะ
เออที่ไปขาดแล้วลงเหรอวะ
นี่ แต่มันจะเอาเมียแล้วก็บอกว่าแหละก็บอกโตโน่อะแค่บอกโตโน่หายเลยโอ้โหใครมันสะอาด
อ๋อ
ได้เลยค่ะ
สิเฮ็ดเมนูได้ตะไคร้นี่
จากทอดที่ย่างเอา
อ่า
มันใช่อยู่แล้วเรื่องอย่างเนี่ยใช่
โอ้แต่เรามันทำได้อยู่แล้ว
อืม
เราถอนได้อยู่
มันเสียน
ใช่
ลาลาลงเลยล่างมันทอดแล้วไว้ไว้
โอ้ยไปหยอกแมวบ่
เกือบตายกูอะ
โอ้ยไปหาปกตัวเองอยู่ในไกลเอ้ย
เออ
รถหุ่นบ่เหือออกลายรถหุ่นบ่
มันทอดนะล่ะออกมาออกมาแล้วมากับบะหมี่ไม่ออกมาง่ายๆจ้าเส้นหันเส้นหนีขอโทษนะคะ ขนาดศกยังไม่ได้เลย
โลกที่สะอาดยังใครจะลนบ่นี่โอ้ย
กูมาเนอะตอนนี้
ครับไว้
ยังยัง
พี่จะมาดังตัวนี้แหละ
เช็ดเรียบร้อย
ไม่ต่อนะมันเหี่ยวว่าเขาต้มมาต้มมันตายไปแล้ว
อืมลนใครลน
ให้แล้ว
โอ้ยของแท้เลยอะดีแล้ว
อืม
กินรถกินน้ำซุปเลยโอ้
ยาโล นางเข้ม
ดราม่า
ลามาละอีแม่สิพาไปแล้วนี่มาไว้
น้ำแห้งหมดแล้วบอก
สิเก็บปลาอยู่เด้
มีบ่ป่า
ก็ได้อยู่
อืมแห้งหมดเลยนะ ขนาดลึกเลยนะ
ยังไม่ได้แห้งยังน้อยนึง
แต่แต่กระโพดบอก
อืม
ยังคืนไปค่ะ
เปิดไปเปิดมานะ
น้ำน้อยอะหน้าแล้งมัน
ใจมันเสียแล้วยังเบิด
อันโซลาร์เซลล์สองอันน่ะใส่ได้อันเดียวบ่
แสดงเดียวเป็นกระตายแล้วก็เป็นเสียเงินสามพันใส่ได้ที่เก่าโอ้ยจะแห้งยังน้ำได้
พากันสิปิ้งเป็ดพี่น้องเนาะกำลังเผาเป็ด
ยังว่างานนะ
แล้ว
มันจะนู่นเหรอ
ดีบดีอันบริษัทจังหวัดตันหรอปะจ๊ะ
เฮ้ยกระปุ้นเจ้าเนี่ย
ได้ปุ่มนะนะพอเศร้าหานะ
เออสิตามกินกับปิ้งเป็ดนี่แหละนี่
พอเศร้าหาแม่ตามาเปิดออกนะจวกจวกลงน้องละฮะ
โอ้ยจะยามได้สิเต็ม
เอาเปิดไว้อยู่เบิดเวียนเบิดคืน
บ่คันว่าเอามาอลีน่ะสิเปิดใส่โลดบ่บ่บ่เปิดลงน้องน่ะ
เขาก็เปิดลงน้องก่อนเลยเนาะไปเปิดใส่เผื่อมันสิถั่ว
ว่าก็เปิดอยู่หั่นแล้ว
จนเต็มน้องของเมตานะก็เปิดไว้ตลอด
ไล่มันกดนาน
หน้าก็ใส่เลย
ใส่ใส่แบบหน้าเข้า
คลิปนี้ก็ขอลา
คอยกำลังสิรับ
ลงเบิด
ก่อนเด้อพี่น้อง
น้องกำลังซื้อเพื่อเอื้อไปโทรขึ้นไป
เบิดคือเก่า มัน
ใส่แบบหน้าเขาโซดานะเฮ้ยแต่นั่นแหละ
ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
ลงมาคั่วเป็ดภาษาลงีมาเห็ดเป็ดอันแรก
วันนี้ไปถ่ายคลิป
พี่นะ
อืม
ประตูยังแต่โซดาปวด
บ่ได้ลงไป
เรากำลังว่าสิไปยิงกระบอกกับลุงเนาะ
ผมมีเวลา ผมมีเวลาจะไปอันนั้นซะ
จะเราทำมัดบัตรกินเสร็จ
เออกำลังว่า
เอาไปหาแซมเปิลซะหน่อย
เห็นอยู่แต่เจ้าย่างไปในหัวนะ
แต่อีแม่ซ้อนมีเวลา
นะกำลังหากำลังหา
กำลังจีเสื้อตอนแต่เจ้าย่างไปนะ
อืม
อีเพนเมื่อคืนนี้อยู่บ่บ้าน
คอยจะสองตัวจับมาผัดแมวกินตัวหนึ่งมันจะสร้าง
ฮะ
อ่า
บ่
เรียบร้อย
เรือใบพันกีบกับสองพันกีบแสนหนึ่ง
อ๋อมึงคือบ่แลกเอาเบี้ยลดเงินน่ะ